สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ วันนี้เราจะถามไพ่กันนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ The Empress คิดถึงอยู่แล้ว คุณคือคนที่มีค่ากับเขามากๆนะคะ คือที่หนึ่งในใจเขาเลยนะคะ คุณคือคนที่สำคัญมากๆในใจเขานะคะ ใบแรกนี่ก็เลิศนะคะ ขอสิบใบนะคะ แต่รู้ไว้เลยนะคะ ถ้าได้ The Empress เนี่ย ยังไงคุณก็สำคัญมากๆ มีความหมายมากๆต่อเขานะคะ สิบไม้แบกความรู้สึกเยอะ แบกภาระเยอะนะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเขาคนนี้นะคะ มีคนเกิดวันศุกร์ค่ะนะคะ ตัวคุณหรือเขาก็ได้นะคะ พลังงานอาจสลับกันได้นะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขานะเหมือนห่างๆกันเลยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้เลิกแต่ก็เหมือนเลิกเลยนะคะ เหมือนตัวเขาในตอนนี้เนี่ยเขามองความสัมพันธ์เหมือนมองด้วยความกลัวเจ็บซ้ำรอยเดิมนะคะ หากในบางกรณีเนี่ยบางคนบางคู่ที่เลิกกันไปแล้วนะ บอกไว้เลยนะคะว่าเขายังทำใจไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเขานะยังมองคุณเป็นคนรักของเขาอยู่ ยังมองว่าคุณนะเป็นแฟนเขาอยู่ คุณคือคนที่สำคัญมากๆในใจของเขานะคะ เนี่ยด้วย The Empress นะคะ ยังรักยังแบบ มีคุณค่ามากๆสำหรับเขาคนนี้นะคะ เขาไม่ลืมนะคะ ทำใจไม่ได้ มันมีความเจ็บปวดเสียใจขึ้นมา แบกรับภาระ แบกรับความรู้สึกค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยมีสิบไม้ สิบดาบ แล้วก็สามดาบอีกนะคะ มีความเจ็บปวดเสียใจ มี มีความรู้สึกเสียดายด้วยห้าถ้วยอีกนะคะ มีความรู้สึกเสียใจเสียดายเจ็บปวดแบกภาระแบกความกดดันหลายอย่างเลยนะคะ ถึงถ้ายังไม่เลิกกันก็อุปสรรคเยอะมากๆค่ะ อุปสรรคถ้าไม่ใช่ในเรื่องของระยะทางนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของอุปสรรคทางด้านความรู้สึกของตัวของเขาเองนะคะ อืม เขาคนนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นะ คุณคือคนสำคัญมากๆในใจเขาเหมือนที่บอกค่ะนะคะ ต้องย้ำเลยเพราะว่ามันขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วตัวเขาก็คิดถึงยังรักคุณอยู่ยังคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็เผลอคิดถึงในมุมที่โรแมนติกบ่อยมาก เขายังจำภาพที่ ที่คุณกับเขานะมีความสุขร่วมกันนะคะ ทุกครั้งที่เขานึกถึงนะมันเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกสบายใจมากๆแล้วเขาก็ยิ้มทุกครั้งที่นึกถึงคุณนะคะตัวเขามีความรู้สึกที่อยากติดต่ออยากสื่อสารนะคะอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าลึกๆในใจเขามันก็มีความขัดแย้งในความรู้สึกของเขาอีกนะคะมันเป็นความรู้สึกขาดบางอย่างในชีวิตไปนะคะเพราะว่าตัวเขาเคยเจ็บปวดเสียใจแรงๆมานะคะเจ็บเจ็บมากอะนะคะก็เลยเหมือนหลอกหลอนว่าจะเจ็บเหมือนเดิมอีกไหมนะคะจะแบบว่าจะเป็นเหมือนในอดีตไหม เขารู้สึกเจ็บลึกรู้สึกพังทลายในอดีตนะคะก็เลยเลือกที่จะเก็บตัวนะคะเหมือนรู้สึกว่าไม่อยากที่จะคาดหวังกับอะไรแล้วนะนะคะรู้สึกท้อรู้สึก รู้สึกมีความแบบเหนื่อยจังเลยเหนื่อยกับกับความรักความสัมพันธ์จังเลยนะคะ กลัวมากๆด้วยนะคะกลัวผิดหวังกลัวถูกทอดทิ้งนะคะกลัวที่แบบกลัวเหมือนถูกลืมถูกเมินนั่นเองนะคะเขาคนนี้ตัวเขาที่ผ่านมานะคะเขาอาจจะเคยถูก ถูกทอดทิ้งทอดทิ้งนะคะหรือว่าอาจจะเคยอกหักมาก็ได้นะคะเพราะว่าตามหน้าไพ่นะมันขึ้นความรู้สึกว่าเขากลัวการถูกทอดทิ้งเขากลัวการแบบถูกทิ้งให้อยู่ลำพังนะคะเขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งมากกว่าที่จะทักมาหาเลยทันทีแต่ในอีกใจหนึ่งของเขาก็อยากที่จะทักมามากๆนะคะด้วยตัวอัศวินดาบนะมันเป็นความรู้สึกอยากมาหาอยากทักแล้วอะแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ยอมรับในใจตัวเองแล้วนะว่ารักคุณขาดคุณไม่ได้ค่ะนะคะคุณสำคัญมากๆต่อใจเขานะคะคือไม่อยากจะเสียไปเลยนะนะคะแต่ก็มีความกลัวที่แบบกลัวที่ว่าถ้ารีบร้อนไปอะ ถ้าแบบว่ารีบทักไปรีบเคลียร์เลยเนี่ยแบบ แบบไม่มีสติเนี่ยนะคะแบบที่ไม่ต้องคิดเนี่ยมันจะเจ็บในอดีตเหมือนในอดีตแน่ๆเลยนะคะตัวเขาคิดแบบนี้นะคะเพราะว่ามีความเจ็บปวดมันหลอกหลอนอยู่นะคะอีกทางหนึ่งที่ตัวเขายังไม่ขยับนะคะคนคนนี้มีภาระหน้าที่ที่ต้องแบกนะคะในชีวิตของเขานะคะมันเป็นภาระที่ต้องทำแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่องความกดดัน ต่างๆในชีวิตของเขาที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะมันจำเป็นต้องทำมันจำเป็นต้องแบกมัน คือมีความรับผิดชอบเยอะนะคะคนคนนี้นะแล้วต่อด้วยห้าเหรียญอีกนะมันเป็น ภาระชีวิตเยอะค่ะคนคนนี้นะคะแต่ตัวเขาก็ยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้นะคะอยากยังอยากมีความรู้สึกที่อยากจะทำให้มันดีขึ้นอยากจะพัฒนาอยากที่จะ ขอคุยกับคุณขอเคลียร์กับคุณอยู่นะคะเพราะตัวเขามีความจริงใจให้คุณมากๆมีความรู้สึกที่อยากจะมามาสารภาพรักน่ะอัศวินถ้วยน่ะคือขี่ขี่ม้าแล้วน่ะอยากจะบอกรักแล้วน่ะนะคะมีความรู้สึกที่ยังไม่ลืมคุณค่ะยังรักยังคิดถึงอยู่นะคะถามว่าไพ่ใบไหนรักน่ะ The Empress ค่ะ นะคะใบแรกเนี่ยนะคะรักมากนะคะแล้วก็คิดถึงมากกลัวสูญเสียคุณไปนะคะมันเป็นความรักที่ ทั้งรักทั้งเจ็บทั้งเสียใจ ทั้งกลัวปนๆกันมานะคะ แต่เขารักและคิดถึงคุณมากๆนะคะความรู้สึกก็คือคุณยังคือยังเป็นแฟนเขาอยู่ ยังเป็นคนสำคัญของเขาอยู่นะคะถ้าเลิกกันแล้วนะ แต่ถ้ายังไม่เลิกคุณก็สำคัญมากๆสำหรับเขาเลยค่ะนะคะ ที่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ขยับเพราะมีภาระหน้าที่ที่เยอะมากๆในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ ตัวเขานะ่ะมีความรู้สึกที่สบายใจมากๆนะคะ สบายใจมากเวลาอยู่กับคุณ เขามีรอยยิ้มทุกครั้งเลยนะคะ ที่เวลาเขานึกถึงคุณนะแต่ช่วงนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในช่วงที่ทบทวนใจนะคะรู้สึกว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาจะ take action กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ เขาจะเคลียร์เขาจะพูดกับคุณแบบตรงไปตรงมาด้วยอัศวินดาบนะคะ เขาจะไม่คลุมเครืออีกต่อไปนะคะ เขาคนนี้นะคะ เขารักคุณจริงแล้วก็ยังรักอยู่นะคะ รักแบบให้คุณค่า แล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณมากๆ แล้วก็เห็นคุณเป็นคนที่สำคัญมากๆ ในชีวิตของเขาในใจของเขานะคะ ตัวเขารักด้วยหัวใจนะคะ รักด้วยความอ่อนโยนนะคะ ด้วยอัศวินถ้วย มันมีความจริงใจ รักอ่อนโยน โรแมนติก นึกถึงนะคะ มีความสุขมากๆที่ได้รักนั่นเองนะคะ ไม่เคยลืมค่ะนะคะ ยังรักอยู่นะคะ คุณก็เป็นแฟนของเขาอยู่เหมือนเดิม เป็นคนสำคัญของเขาเหมือนเดิมนะคะ รักคิดถึงรอมากๆ ใต้สำรับ King of Wands นะคะ ซึ่งหมายถึงว่า เป็นความรักที่อยากจะยืนให้มั่น อยากเป็นคนที่ ดีที่สุดแล้วก็ดีพอดีมากดีสำหรับคุณนะคะ ตัวเขาคนนี้บางมุมอ่ะเขาก็ยังมีความเป็นอีโก้นิดๆนะคะ คนคนนี้นะคะ มีอีโก้ในความเป็นผู้นำแล้วก็เหมือนมีศักดิ์ศรีอยู่นะคะ มันก็ยังมีความเป็นอีโก้ในตัวของเขาอยู่นะคะ คนคนนี้แต่ว่าเขารักคุณนะเป็นรักที่อยากทำให้ดีพอสำหรับคุณ อยากเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับคุณนั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคนก็ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่หมอพูดวกไปวนมานะคะ พยายามเรียบเรียงให้ให้ออกมาเข้าใจง่าย ๆ นั่นเองนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ เขารักคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ